สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาว Pavika Dechkit รหัส 039 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแผนบูรณาการการจัดการเรียนรู้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์เชิงเส้นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ด้านความรู้นะคะ นักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์เชิงเส้นค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านทักษะและกระบวนการนะคะ นักเรียนเขียนกราฟของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรได้ค่ะ 3 ด้านคุณลักษณะนะคะ นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ นักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จตามเวลาค่ะ แล้วก็นักเรียนมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่มค่ะ ค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณที่มีกราฟอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะ เรียกว่าความสัมพันธ์เชิงเส้นค่ะ ค่ะ การจัดการเรียนรู้นะคะ ขั้นทบทวนเนี่ยครูจะแสดงแผ่นป้าย 3 แผ่นป้ายบนกระดานนะคะ ก็คือมีคู่อันดับ -3 2 คู่อันดับ 5 3 นะคะ และคู่อันดับ 3 -4 นะคะ แล้วก็จากคู่อันดับ 3 คู่เนี่ยนะคะ ครูจะให้นักเรียนใส่จุด ครูจะใช้คำถามที่ว่าถามนักเรียนว่านักเรียนจะใส่จุดบนกราฟได้อย่างไรนะคะ ก็คือครูให้นักเรียนเนี่ยคิดคนเดียวก่อนในเวลา 1-2 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะครูให้นักเรียนเนี่ยหันไปปรึกษากับเพื่อนด้านข้างนะคะ อันนี้จะใช้เป็นเทคนิคเพื่อนคู่คิดนะคะ ต่อไปนะคะครูขอตัวแทนนักเรียน 3 คนเนี่ยออกมาเขียนกราฟและใส่จุดบนกระดาน อันนี้จะใช้เทคนิคการอภิปรายนะคะ จากนั้นนะคะครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หลังจากตัวแทนนักเรียนเนี่ยออกมาอภิปรายให้เพื่อนฟัง เพื่อเป็นการทบทวนให้นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ยุติข้อถกเถียงค่ะ ค่ะขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูจะแสดงโจทย์บนกระดานดังนี้นะคะ ก็คือโจทย์ 3x ลบ y เท่ากับ 5 นะคะ ครูจะใช้คำถามถามนักเรียนนะคะ ว่าจากสมการเนี่ยนักเรียนสามารถเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ได้หรือไม่ อันนี้จะใช้เทคนิคการถามตอบกับนักเรียนนะคะ จากนั้นนะคะครูจะติดตาราง x และ y บนกระดานนะคะ ซึ่งกำหนดค่า x มาให้ก็คือ -10 -5 0 5 และ 10 นะคะ จากนั้นครูจะใช้คำถามที่ว่าถ้าครูกำหนดค่า x มาให้แล้วเนี่ยนักเรียนหาค่า y ได้อย่างไร อันนี้จะใช้เทคนิคการเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ ครูจะใช้คำถามอีกว่านักเรียนเขียนคู่อันดับ x y และเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ได้อย่างไรนะคะ จากคำถามที่ถามมานะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยหันไปปรึกษากับเพื่อนด้านข้างนะคะ เพื่อหาคำตอบ อันนี้จะใช้เทคนิคเพื่อนคู่คิดนะคะ จากนั้นนะคะครูขอตัวแทนนักเรียน 3 คนเนี่ยออกมาหาค่า x เขียนคู่อันดับ x y และเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะใช้เป็นเทคนิคการอภิปรายค่ะ จากนั้นนะคะครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หลังจากตัวแทนนักเรียนเนี่ยออกมาอภิปรายให้เพื่อนฟังแล้ว เพื่อเป็นการอธิบายให้นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ แก้ปัญหาและอภิปรายนะคะ ครูให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 4 คนนะคะ สมาชิกในกลุ่มเนี่ยจะมีหมายเลขประจำตัวก็คือ 1-4 นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการทำงานแบบร่วมมือร่วมใจนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวแทนของกลุ่มเนี่ยออกมารับใบกิจกรรมค่ะ แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีโจทย์ดังนี้นะคะ ใบกิจกรรมที่ 1 จะเป็น y เท่ากับ 2x บวก3ใบกิจกรรมที่ 2 จะเป็น y เท่ากับลบ 2x บวก3ใบกิจกรรมที่ 3 นะคะ จะเป็น y เท่ากับ 3 นะคะ ซึ่ง 3 ใบกิจกรรมเนี่ยนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องแก้สมการ เขียนคู่อันดับ และก็เขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปนะคะขั้นที่ 4นำเสนอและอภิปรายนะคะ ครูเนี่ยจะให้นักเรียนจับสลากเพื่อเลือกตัวแทนกลุ่มนะคะออกมาตามลำดับเลขของแต่ละคนนะคะ แสดงวิธีคิดเขียนกราฟ และให้กลุ่มที่ยังไม่ได้ออกมาเนี่ย สังเกตว่าข้อที่เพื่อนเขียนเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้จะใช้รูปแบบการ รวมหัวคิดนะคะ จากนั้นนะคะครูจะคอยให้ความรู้เพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนพูดไม่ครบนะคะ และยุติการถกเถียงค่ะ เทคนิคการรวมหัวคิดนะคะ แยกออกมาจาก เทคนิคการร่วมมือร่วมใจนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมที่นักเรียนมีหมายเลขประจำตัว 1-4 นะคะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนในกลุ่มเนี่ยจะรวมหัวกันคิดนะคะ แล้วเมื่อถ้าครูเรียกหรือจับสลากหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งออกมานะคะ นักเรียนคนนั้นก็สามารถที่จะต้องอธิบายให้เพื่อนฟังได้ค่ะ ต่อไปนะคะขั้นที่ 5 นะคะ ขั้นสรุปและปิดบทเรียนนะคะ ครูและนักเรียนเนี่ยจะร่วมกันสรุปความรู้ในห้องนะคะ ก็คือความสัมพันธ์เชิงเส้น คือความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณ ที่มีกราฟอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ